ก็ในช่วงเช้านี้พอดีหลวงปู่ท่านมี ภารกิจ หน้าที่การงาน ก็เลยมอบหมายให้กับทางคณะสงฆ์คณะพระอาจารย์ก็ได้ลงมา ต้อนรับ พูดคุยกับญาติโยม ก็นับว่า เป็นปกติแล้วก็เป็นธรรมดา ของวิถีของบุคคลที่อยู่ที่นี่ ถ้าเราจะสังเกต ก็จะเห็นว่าการ ที่ บุคลากรของที่นี่ ก็ ปฏิบัติ หรือ ยึดถือหรือ อยู่ โดยวิถีของการใช้ชีวิต การเรียนรู้ ประสบการณ์ก็คือการเรียนรู้ศึกษาวิชา เพื่อ จะนำพาให้เราเข้าถึงปัญญา สิ่งต่างๆก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้ ลงไม้ลงมือกระทำนำ แสดงให้กับพวกเรา ได้ปฏิบัติตาม ใน การที่ท่านได้เข้ามาที่นี่ก็ยังเดี๋ยวจะคิดว่ามันเป็นการซ้ำซากที่ว่ามาทุกอาทิตย์ก็ต้องมาปฏิบัติมาเพื่อรอคอยหลวงปู่ การทำความดีท่านก็อาจจะบอกกับพวกเราเสมอว่าบางครั้งก็ไม่ควรยึดติด ในตัวท่านแต่เราควรจะนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เพื่อ ยังให้เราได้มีโอกาสบำเพ็ญความดีอยู่ทุกขณะทั้ง อยู่ต่อหน้าท่านหรือว่าลับหลังก็ตาม ก็ถือว่าเป็นปกติ ก็ในเช้านี้ เราได้เข้ามาเรามาขอศีลจากพระอาจารย์ ศีลก็แปลว่าความเป็นปกติ ซึ่งจริงๆแล้วเรามีอาการครบ 32 มาก็ถือว่า สิ่งที่เราเคยบำเพ็ญไว้แต่กาลก่อนก็ ประพฤติมาจนครบถ้วน ทำให้เรามีความบริบูรณ์ทางร่างกาย ส่วนเพิ่มเติมที่เราต้องการนั่นคือการมา พัฒนาด้านจิตวิญญาณ การมาอบรมปฏิบัติ โดยกระบวนการหรือวิธีการ ที่ครูบาอาจารย์เพียรพยายามที่จะผ่องถ่ายหรือสั่งสอนเรา เป็นการเจริญสติบ้างการฝึกความเพียรบ้าง ซึ่งหลายๆครั้ง ก็อยู่ที่ การที่เรามีชีวิตแล้วรู้จักคุณค่าของเวลา ทุกๆขณะเวลาทุกๆขณะลมหายทุกๆลมหายใจของเราถ้าเรามีความ ฉลาดหรือมีกุศลธรรมหล่อเลี้ยงชีวิตเรา มันก็สามารถทำให้เรานำพาวิถีของชีวิตเรายังให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ผลพลอยได้ก็คือทำให้สังคมหรือบุคคลรอบข้างเราก็ได้รับพึ่งพิงประโยชน์จากเราไปด้วย
จริงเนาะ
ก็ถือว่านั่นก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่ง ที่ เราเองก็ได้มา ขวนขวายหาสิ่งดีๆกับชีวิต ก็ ในส่วนหนึ่งก็ จากที่ดูก็มี ค่อนข้างหน้าตาใหม่ๆซึ่งไม่ค่อยคุ้น อาจจะมาเป็นคณะ แล้วช่วงบ่ายยังอยู่ไหม ยังอยู่ อยู่ทั้งวัน หมายถึงที่มาจากนนทบุรี ยังอยู่นะครับก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวหลวงปู่ท่านคงจะลงมาแสดงธรรมแล้วก็นำปฏิบัติในภาคเช้านี้ ก็เดี๋ยว เปิดโอกาสให้พระอาจารย์ท่านได้พูดคุยกับ พวกเรา ในแนวทางของการ ปฏิบัติบ้าง แล้วเดี๋ยวก็จะ นำเจริญสติ หากว่าญาติโยมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติ ถ้า มีโอกาสช่วงบ่ายเราก็ ส่งคำถามถามหลวงปู่ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่พระวิทยากรสามารถตอบได้ก็จะตอบตามมติอาจารย์โดย เดี๋ยวก็เปิดโอกาสให้อาจารย์ได้พูดคุยกับพวกเราสักเล็กน้อย แล้วก็ มาปฏิบัติกันเพราะเริ่มจะนั่งหาว
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยธรรมพระอริยสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่องค์หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่หลวงปู่ ก็เจริญพรไปยังญาติโยมทั้งหลายที่มา อารามธรรมอิสระวัดอ้อน้อยวันนี้ก็สวัสดี ทุกคน ก็ดีใจที่ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาสร้างสมความดีหาสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิต ได้ยินว่ามาจากนนทบุรีใช่ไหม แล้วเป็น กลุ่มอะไรนะ อบต. ของอำเภอหรือว่าของหรือยังไง อ๋อตำบลสองถิ่นนะ ก็อันที่จริงก็ เมื่อกี้นี้ก็ได้ให้ศีลไปก็อยากพูดเรื่องศีลก่อนนิดนึง ศีลนี่เป็น เครื่องที่พระอาจารย์ท่านพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ก็แปลว่าปกติเป็นเครื่อง ป้องกันยับยั้งชั่งใจให้เราระลึกในการที่จะไม่ทำสิ่งที่ผิดปกติ ก็ไล่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5อันที่จริงพวกญาติโยมก็รู้กันอยู่แล้วดี ถึงไม่มารับศีลจากสมมติสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทน เราก็ปฏิบัติกันแบบไกลๆอยู่แล้ว แต่บางคนก็ คือมันทำชั่วไม่ได้มันก็เลยทำดีโดยอัตโนมัติเพราะหมดแรง <laughs> ก็ อันนี้ก็พูดลักษณะแบบว่า คือปกติของพวกเราอ่ะ ก็ทำดีกันอยู่แล้วอย่างเช่น ก็ไม่ฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย ไม่ลักทรัพย์อย่างเงี้ย ไม่ประพฤติผิดอย่างเงี้ย ครอบครัว ญาติเมียลูกเมียคนอื่นอย่างนี้ แล้วก็ ไม่พูดปด ไม่ ดื่ม ของมีพิษ บางคนอาจจะคิดว่า แต่ปัจจุบันเนี้ยเรามีทุกข้อครบ ก่อนที่เราจะมาขอศีลอีกเราก็ครบอยู่แล้วแต่ทีนี้เรามาขอเนี่ยมันเป็นการที่เรามาขอเพื่อ เรามาตั้งสัจจะ เราทำขอศีลข้อเดียวเนี่ยมันเป็นบารมี10 ทัศทั้งหลายข้อเกือบทั้งหมดเลย คล้ายๆกับเหลืออย่างเดียวก็ไม่ได้ศีลแปดก็บวชเนกขัมมะอันนั้นก็ยกเว้นไปแต่ก็มันก็เป็นการละเว้น ไปในตัวเองอยู่แล้ว มีความเพียรนะเราจะรักษาศีลได้เราต้องมีความเพียรมีขันติ มีวิริยะใช่ไหม สุดท้ายก็ต้องมีเมตตาเพราะเราไม่ฆ่าสัตว์ก็มีอุเบกขาเพราะเราไม่ทำอะไรอุเบกขาไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะคือเรารู้เราไม่ทำเราเข้าใจ รู้ไม่ทำ เพราะว่ารู้ตลอดสายว่ามันถ้าทำไปแล้วมันจะทำให้มีปัญหาเรายับยั้งชั่งใจได้อย่างเงี้ย อันนี้คืออุเบกขาในของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อุเบกขาแบบ ไม่สนใจเรื่องของมึงอย่างเงี้ยอันนั้นมันอีกอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ เราเข้ามานี่เราก็ ถือว่าเป็นวันดีวันพิเศษสำหรับแต่ละคนแต่ละกลุ่มที่เข้ามากันเพราะว่าอะไรถ้าอยู่บ้านเราก็ปล่อยจิตปล่อยใจเราเข้ามานี้เราก็มีโอกาสที่จะ คล้ายๆเราเข้ามาเข้าค่ายเล็กๆวันหนึ่งเพื่อที่จะมาเข้าคอร์สในการที่จะปฏิบัติฝึกจิตของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองในทางที่ดีข้ามพ้นนิวรณ์ทั้งห้า คือความ ฟุ้งซ่านความรำคาญใจบางทีอาจจะมีความรำคาญใจความ ไม่พอใจความสงสัย ความลังเลสงสัยอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเราได้เข้ามาวัดเข้ามาฟังธรรมมันก็จะ ความสงสัยต่างๆที่เราเคยสงสัยเราก็มาถามพระอย่างตอน บ่ายอย่างเงี้ยองค์ปู่ท่านจะลงมาเรามีข้ออะไรเราก็เขียน ไว้แล้วก็เอาไว้หลวงพ่อปรึกษาแล้วก็ถ ของท่าน ก็จะมีวิธีกรไว้ให้เราสงสัยเรื่องอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ชีวิตประจำวัน หรือว่าเรื่องการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมะก็คือหน้าที่นั่นแหละหน้าที่ที่เราทำแล้วไม่ให้ตนเองเดือดร้อนแล้วก็คนอื่นไม่เดือดร้อนแล้วก็ถ้าพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปคือว่าทำให้เราเนี่ย มีความสุขแล้วก็สามารถแนะนำแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ แต่ว่าแต่ละขั้นแต่ละตอนนั้นก็ทำไป ที่จริงนี่ก็โอ้โหมาจากนนทบุรีก็ที่จริงที่วัดนนทบุรีนี่ก็มีวัดดังหลายวัด <laughs> ก็ พวกเราก็มีพื้นฐานของธรรมะกันมาพอสมควร ทีนี้เราก็มาฝึกปฏิบัติธรรมที่นี่ก็จะขอ อธิบายนิดนึงสำหรับคนที่มาใหม่หรือว่าเพิ่งมา หรือว่ามาจากที่นนทบุรีว่าการปฏิบัติธรรมขององค์หลวงปู่ที่นำมาปฏิบัติเนี่ยท่านจะ ที่จริงมันก็เหมือนจากที่อื่นนั่นแหละแต่ที่นี้หลวงปู่ท่านจะใช้กุศโลบายแล้วก็วิธีในการทำเนี่ย ให้มีความตื่นตัวแล้วก็มาเข้ากับยุคกับสมัย แต่จุดจริงๆก็อันเดียวกัน ในการที่จะทำ ซึ่งแต่ก่อนนี้หลวงปู่ท่านจะเน้นเรื่อง ท่านจะเน้นที่สุดก็คือเรื่องสติ สติแล้วก็เข้ามาก็ถึง โดยวิธีการปฏิบัติก็คือแนวทางของสติมหาสติปัฏฐานสี่ ซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เนี่ย จะมีอยู่หลายบัพพะมีทั้งหมด6บัพพะ แต่ละบัพพะนี่ก็แยกออกมาอีกอย่างที่เราอยู่นั่งอยู่เนี่ยก็เป็นมหาสติปัฏฐานสี่อีกแบบนึงก็คือจะมีหลายแบบอิริยาบถบัพพะอิริยาบถนี่ก็มี นั่ง ยืน แล้วก็ นอนเดินอันนี้พูดอาจจะสับหน่อยนะเรานั่งเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรมอีกแบบหนึ่ง ในท่าอิริยาบถบัพพะ แล้วก็จะแยกย่อยไปอีกเป็นสัมปชัญญะ ซึ่งองค์หลวงปู่ท่านก็จะนำแล้วก็เข้ามาบูรณาการแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับสังคมทุกวันนี้ซึ่งจะต้องมีการเคลื่อนไหวเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ เข้ากับอายุของพวกเราบางคนนี่อายุมากจะมานั่งเฉยๆนี่บางทีเส้นมันยึดมันเมื่อยมันหลับง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ผสมผสานกันไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวากระดิกมือขยับตัวอันเนี้ยเป็นสัมปชัญญะบัพพะ แล้วก็สุดท้ายหลวงปู่ท่านก็จะเอามาประกอบกับสิ่งที่พวกเราชอบ สิ่งที่พวกเราชอบแต่ว่า นำจุดนั้นสื่อเพื่อจะดึงจิตให้มันสูงขึ้นไปอาจจะประกอบกับเราได้เคยฟัง บท เจริญมนต์บทสวดมนต์ของทิเบตเขาจะมีการประกอบดนตรี แต่พวกคิดเขาเอาไปทำกันทีกันทีนี้เราก็จะฟังมันจะมีบทต่างๆซึ่งเราฟังแล้วก็จะรู้สึกว่า ไม่ง่วง แล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ แล้วก็ประกอบกับจังหวะอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปจะเป็นการที่บูรณาการที่สื่อไปถึง การพัฒนาของจิตและก็ปัญญาขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อถึงระดับหนึ่งท่านก็จะบอกว่าขั้นนี้ละจากตรงนี้แล้วก็ต่อไปอีกจากตรงนี้อีกอันนี้ซึ่งมาที่นี่จะเห็นรูปแบบในการที่ นั่งนี่จะน้อยมาก แล้วก็ เดินแบบ ที่เป็นลักษณะหรือว่าเป็นพิธีกรรมพิธีการนี่ก็จะน้อยมากแบบว่าเดินจงกรมกลับไปยกอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งในลักษณะนั้นก็เป็น หนึ่งในมหาสติปัฏฐานสูตรเหมือนกัน ก็อันนี้ก็คือเกิดให้ฟังแล้วก็คนที่มาก็ มาวันนี้ก็อาจจะย้อนไปเรื่องของวัดวัดนี้สร้างมาประมาณ20 ปี ก็เราก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองของการปฏิบัติธรรมแท้แล้วก็ทำถึง แล้วก็ให้ผลได้จริง สำหรับองค์หลวงปู่ซึ่งท่านได้ปฏิบัติได้มาแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจ ก็อย่างที่โยมพิธีกรประกาศไปก็มีโรงเจอยู่ข้างหน้ามีโอกาสเราก็เข้าไปดูแล้วจะรู้สึกว่า สวยงามเข้าไปนี่ใจมันจะเย็นโล่งสบายแล้วมานึกถึงคำพูดว่าศิลปะหรือว่ากวีต่างๆสามารถชำระจิตใจของเรานี่ให้มีความอ่อนโยนแล้วก็มีความสุนทรีภาพได้ ถ้าเรามองธรรมชาติ สายลม หรือว่าแสงแดดอ่อนๆดอกหญ้าที่โดนลมพัดอย่างเงี้ยก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ย มีความเป็นปกติแบบธรรมชาติได้ง่ายยิ่งขึ้นไม่มีกิเลสอะไรที่เข้ามารบกวนมากเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็หมกมุ่นเกี่ยวกับการทำงาน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้เราขี้เกียจนะสอนให้เราขยัน แล้วก็ทำขยัน สังเกตพระอริยเจ้าทุกพระองค์หรือว่าครูบาอาจารย์อยู่ที่นู่นก็เหมือนกันใช่ไหมที่นนทบุรีขยันโอ้โห ในการสร้างวัดท่านขยันมาก ของอะไรเรารู้จักใช้ของด้วยนะ ของนี่ไม่มีทิ้งของหลวงปู่นี่ไม่มีทิ้งหรอกใช้ทุกอย่างเลยต้นหญ้าที่เราเห็นเนี่ยที่เต็มวัดเนี่ยเป็นยาทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ยาเป็นยาทั้งนั้นเอามาใช้ได้หมดเลย ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้น พุทธธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีประโยชน์สูงแล้วก็ ประหยัดสุด ซึ่งองค์หลวงปู่ท่านให้คำนิยามไว้อย่างนี้ ขยันแล้วก็รู้จักในการใช้ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันอย่างสถานะปัจจุบันของด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รู้จักการป้องกันตัว ป้องกันตัวอย่างไงปีนี้มี